พี่ชื่อสุวรรณาพิสุทธิโกเมน ชื่อเล่นว่าชื่อเดือน อายุ 47 ปีแล้วค่ะ คือพี่เป็นตั้งแต่เป็นเด็กๆอยู่บ้านปู่ย่า พี่เป็นเด็กชอบลองอ่ะ คือว่าพวกอาเจกเขาจะกินเหล้ากันตอนเย็นๆเลิกงาน เสร็จแล้วก็พวกพี่เป็นเด็กๆก็ต้องคอยเก็บถ้วยจานเขาล้าง ตอนนี้พอพี่เห็นเขากินทุกวันทุกวันก็อยากจะรู้ทำไมเขาชอบกินกัน ก็เลยก็อยากจะลอง พอเก็บถ้วยจานตอนหลังเขาชอบเหลือเหล้าไว้ทีละครึ่งทีละครึ่งแก้ว พี่เดินก็เก็บไปปุ๊บพี่เดินก็ยังไม่ทันเททิ้งแล้วล้างเลย พี่เดินก็แอบกระดกกินของพี่เดินตามภาษาเด็กๆอ่ะ ก็เริ่มกินตั้งแต่ตอนนั้นมา พอพี่เดินเรียนหนังสือจบม.3 พี่เดินไม่ได้เรียนต่อ ก็ออกมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่ฝั่งธนเนี่ย แล้วตอนนี้พี่เดินก็ไปทำหางานทำไปทำงานอยู่บริษัทผ้าเบรกรถยนต์ เสร็จแล้วก็ไปเจอทำงานโรงงานนี่มันจะเลิกเข้าประมาณ7 โมงเลิก3 โมงกว่า คือเลิกเร็วไงกับเพื่อนๆไม่รู้จะทำอะไรกันก็ชวนกันกินเหล้ากันตามภาษาเพราะตอนนี้พี่เดนมีแฟนเจอแฟนแล้วแต่งงานกันปุ๊บ อยู่กับแฟนมาได้ประมาณสัก 4-5 ปีพี่เดนก็มามีลูกคนนี้คนโตผู้หญิง พอพี่เดนออกลูกได้ผู้หญิงปุ๊บ สามีพี่เดนเนี่ยแฟนพี่เดนเนี่ยเขาดันแบบว่านอกใจ พี่เดนไม่รู้จะแก้ไขปัญหาไงโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เอาความทุกข์อันนี้มาเล่าให้พ่อหรือแม่หรือไม่ได้ปรึกษาใครๆอ่ะ พี่เดนก็ใช้แต่เหล้าเนี่ย มาแก้ไขปัญหาตัวเองอ่ะ ทำให้พี่เดนกินเหล้าหนักตั้งแต่วันนั้นมา ก็คือกินกินให้มันเมาเพื่อให้มันหลับหลับแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมามันจะได้ลืมอ่ะ กินหนักมันเรื่อยๆจนพี่เดือนเริ่มท้องลูกคนที่สองพี่ก็เดินก็ดื่มเขาตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนวันหนึ่งมันแท้งขึ้นมาพี่เดือนก็ไม่รู้ไงคือมันลูกมันตายในท้องอ่ะ พี่เดือนก็ยังไม่หยุดดื่มอีกจนพี่เดือนมาท้องคนนี้พี่เดือนก็ยังกินเหล้าอยู่ คนเล็กเนี่ยกินยันเขาคลอดออกมาเนี่ยดีพี่ไม่พิการแล้วยังไม่ตายคือเราเสียใจ มาก จนเขาวันหนึ่งเขาทนกับเราไม่ได้เขาก็เลยทิ้งเราไปแบบเด็ดขาดเลยพี่เดือนก็หันกลับมากินเหล้าขาว วันหนึ่ง มันทำให้พี่เดือนเกิดว่าเป็น เส้นเลือดในสมองแตกประสาทสั่งงานใช้ไม่ได้มันทำให้พี่เดือนตายไปข้างหยุดการดื่มเหล้าตอนนั้นมาเลยมาเข้าชุมอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรมูลนิธิเกี่ยวกับมูลนิธิอ่ะ พวกลดละเลิกเหล้าอ่ะเป็นตัวอย่างให้เขาแล้วมาได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันพี่เดือนได้กำลังใจจากเพื่อนฝูงหลายๆคนทั้งที่เมื่อก่อนพี่เดือนไม่เคยได้กำลังใจจากใครและไม่เคยได้ไปเข้าหาใคร ถ้าย้อนเวลาได้ตอนนั้นพี่เดือนก็เคยนึกว่าอยากจะให้มีวันนี้ขึ้นมาพี่เดือนจะไม่ต้องเป็นพิการแบบนี้แต่มันไม่สามารถย้อนกลับมาได้พี่เดือนก็คิดว่าพี่เดือนต้องทำตัวให้มันดีที่สุดสำหรับวันนี้วันข้างหน้า คือว่าพี่เดือนก็ได้ช่วยเหลือเขาได้บอกตัวอย่างเขาว่านี่เราเป็นแบบนี้เพราะเราการดื่มเหล้า เพื่อจะไม่ให้คนต่อไปได้เป็นแบบเรา
ชื่อสลันสายสั่งครับ อายุ 13ตอนแรกก็ไม่ค่อยชอบครับว่าแม่ดื่มเหล้าทั้งวัน ดื่มไม่หยุด ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่นั่น ไม่หยุดครับ
เราเวลาเราห้ามมีเราห้ามยังไงครับ
บอกแม่อย่ากินเดี๋ยวกินแล้ว เดี๋ยวไม่ได้อยู่กับผมนานๆนะ
อืม
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับรู้สึกดีใจไหม แม่เลิก
แม่เลิกแล้วดีใจอะ
อืม
แม่ ก็ไม่เมาเหมือนแต่ก่อน
เราคิดอะไรอยู่ตอนเวลาเราอยู่กับเพื่อนกับอะไร ช่วงที่แม่ดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เปล่าก็เล่นกับเพื่อนตามปกติ
อืมเพื่อนเคยถามบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่เคยอะ
อืม ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ แม่เขาก็ทำกับข้าว ให้กินทุกวันครับเมื่อก่อนไม่ค่อยได้ทำ
อืม เหตุที่เกิดจากแม่เนี่ย ทำให้เราคิดได้ไงว่าอนาคตเราควรจะ ตัวเรา
จะไม่ดื่มสุราเหล้า
เพราะว่าอะไรครับ
อ๋อ เดี๋ยวเป็นเหมือนแม่
<laughs>
ครับผมชื่ออัครเดช นามสกุลมงศิรินะฮะชื่อเล่นชื่อกุ้งนะครับ ฮะ คือสาเหตุที่กินเหล้าผม มันไม่แน่ชัดนะฮะ คือกินมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่น แล้วเราก็ไม่โทษใครไม่โทษเพื่อนอะไรทั้งนั้น เพราะเราก็กิน ไม่มีใครบังคับให้เรากิน แต่เราก็กินมาตลอด นะฮะ ผลกระทบมันก็เยอะมากฮะ ก็ ที่เห็นชัดๆคือ เสียเงินโดยใช้เหตุ เราทำงานมาเราไปซื้อเหล้า แล้วก็เสียสุขภาพคือร่างกายผมไม่สบายไม่ปกติเหมือนคนธรรมดา พอตอนนี้ผมเป็นตับแข็ง ก็มาจากไวรัสตับอักเสบซี เริ่มแรก มันก็ส่งผลเยอะนะครับการกินเหล้า มันไม่มีดีเลย จะอ้างว่าเราเสียใจแล้วเรามากินเยอะเมาเพื่อให้ลืมเนี่ย พอหายเมามันก็ไอ้เรื่องเดิมมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมมันแก้ไม่ได้หรอก แต่เป็นคำอ้างไปแค่นั้นแหละทุกคนก็ต้องอ้างอย่างนี้ ผมก็เลยไม่รู้จะมีเหตุผลอะไรมาอ้างแต่ว่าที่เห็นคือสุขภาพผมมันแย่ลงไป แล้วก็ ที่หลังสุดที่ว่าผลกระทบเห็นคือ ที่ขาผมเนี่ย เป็นแผลใหญ่เพราะ ติดเชื้อในกระแสเลือด ที่ผมเป็นแผลที่ขานะฮะคือผม พอทำงานได้ผมก็ทำจุกจิกคือวิ่งวินมอเตอร์ไซค์ แล้วเผอิญวันนั้น ผมขับไปตกหลุมแล้วขามันกระแทกกับขอบรถก็ไม่คิดอะไร แต่เลือดมันไหลมันโดนแผลเก่า เลือดมันไหลแล้วฝนมันก็ตกเราก็ขี่ลุยเราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอะไรร้ายแรงเพราะมันนิดเดียวเองพอวันแรก มันปวดวันที่สองเริ่มปวดหนักพอวันที่สามบวมเลยทีนี้บวมใหญ่เลย จนแฟนผมเขาบอกให้ไปโรงพยาบาลเถอะพอไปถึงเขาบอกว่า ให้นอนโรงพยาบาลเลย ผมถามเขาบอกว่าผมเป็นเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดตามศัพท์หมอเขาเรียกนะว่าหมอคุยกับแฟนผมว่า ผมเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสกินเนื้อไวรัสตัวเนี้ย มันส่งผลจากการที่เรา ดื่มสุราเป็นโรคตับแข็งด้วย นานๆจะมีสักเป็นสักคนหนึ่ง ก็นั่นแหละฮะอย่างที่เล่าว่าผมนอนอยู่ เดือนหนึ่งเต็มๆที่ผมต้องเจาะสายที่คอเวลาให้ยาฆ่าเชื้อที่ก็ มาเสียบใส่ วันหนึ่งก็ให้หลายถุงนะฆ่าเชื้อเนี่ย จนหมอมั่นใจว่าหมด คือหมอบอกว่าคุณกินเหล้ามาก ถ้าคุณไม่กินเหล้ามันอาจจะไม่ร้ายแรงเท่านี้ นี่ก็คือผลกระทบที่แบบเห็นกับตาและเจอกับตัว มัน มาจากการกินเหล้าล้วนๆ ที่สุดของชีวิตนะ ผมน่ะเป็นคนเป็นลูกสุดท้อง อยู่กับพ่อแม่มาตลอดผมรักแม่มากรักพ่อผมมาก ไม่ถึงปีประมาณปีเดียวเองด้วย เสียทั้งพ่อทั้งแม่ในปีเดียวกัน มันก็ทำให้ผมหมดกำลังใจนะผมมองตรงผมไม่อยากจะอยู่นะ ไม่รู้จะหาทางออกทางไหน จนผมก็กลับไปกินอีกจนก็เนี่ยจนที่ว่าเข้าโรงพยาบาลไปน็อกไปอะไรนั่นนะ มันเราหาทางออกในทางที่ผิดก็ เป็นส่วนที่แย่สุดที่เวลาที่แย่ที่สุดในชีวิตผมแล้วล่ะช่วงนั้น คือผมไม่มีอะไรจะเหลือแล้วไง ตอนนั้นผมคิดว่าคนที่ผมรักเนี่ยตายผมไม่หมดละ เราไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว ผมบอกตรงผมแทบจะรับไม่ได้ตอนนั้นผมไม่อยากจะอยู่เลย แต่เราก็คิดว่า ก็ต้องให้ อะไรอะ ให้กับความดีกับคนรอบข้างนะถือว่าผมก็โชคดีในส่วนหนึ่งที่ว่ามีคนรอบข้างนี้ เขายังห่วงยังอะไรยังแบบเขาก็ช่วยเหลือผมเต็มที่พาเข้ามูลนิธิพาอะไรตลอด ผมก็ยัง ก็ยังดีมีคนมีน้ำใจกับผม ในอย่างคุณเดือนที่ว่าคุณสัมภาษณ์เขาเมื่อวาน นั่นก็คอยให้กำลังใจให้ผมสู้มา
ผมชื่อภูนศักดิ์คำน้อย
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 64
โอเคค่ะ
ก็คือตั้งแต่วัยรุ่นแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งจับกลุ่มกับเพื่อนฝูง สังสรรค์ กินกันไปกินกันมาก็เลย กินกันมาตลอดตั้งแต่ออกจากโรงเรียนนะประมาณอายุ 17-18 จนกระทั่ง มีเรื่อง ก็แยกย้ายกัน ไปคนละทาง จนกระทั่งมีครอบครัว ก็แยก จากการจับกลุ่มมานั่งกินที่บ้านคนเดียว เมามากอะ จะขับมอไซค์ ไปกับเพื่อน ก็ได้รับอุบัติเหตุ กระดูกก้านคอหัก แล้วก็ ครอบครัวก็แตกแยกกันหมดก็เพราะเรื่อง ที่เราดื่มจัดแหละ จนกระทั่ง ทุกวันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะอุบัติเหตุ ก็คือหลังจากอุบัติเหตุครอบครัวแตกแยกแล้วเราก็ไม่อยากจะสุงสิงอะไรกับใคร ก็คืออยากจะอยู่คนเดียวปล่อยชีวิตไปเพราะเราทำอะไรไม่ได้แล้วไง ก็อยากจะปล่อยชีวิตให้มันผ่านไป ก็คิดวกวนมันสับสนนะการอยู่คนเดียวถ้าคนเราไม่มีญาติพี่น้องไม่มีคนคุยคนอะไรก็มี คุณเจี๊ยบเข้ามา ไปมูลนิธิไปดูพวก ผู้ที่รับผลกระทบ จากการดื่มเหล้านี่เป็นยังไงมั่ง ที่หลายชุมชนที่เราเข้าไปดูแล้วมันมีผลกระทบ มากกับเราเยอะ ก็คือการกินเหล้ามันไม่ดีครอบครัวแตกแยก มีเรื่องมีราวแล้วขับรถก็มีอุบัติเหตุ แต่ตอนนี้มันใกล้จะ ปีใหม่ไทยสงกรานต์เนี่ย ไอ้เครื่องดื่มสุราเนี่ยหรือแอลกอฮอล์ทุกอย่างเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิต ของคนที่ไม่ได้ รับรู้อะไรต้องมีผลกระทบ ตายไปหลายคน เพราะทุกปีมันก็มี แบบนี้